พูดเลยครับไม่ต้องนะครับ
การประพฤติ ปฏิบัติธรรม ของพวกเรานั้น ขอให้เราพิจารณา ด้วยปัญญาของเราว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเดินออก แต่พวกเราทุกคนนั้น พยายามเดินเข้าอยู่ตลอดเวลา ที่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเดินออกนั้น คือพระองค์ไม่สนใจใยดี ในลาภยศสรรเสริญ ความสุขที่มีอยู่แล้วในพระราชวัง พระองค์ทรงมอง เห็นสิ่งเหล่านั้นว่า เป็นของไม่จีรังยั่งยืน แต่พวกเรานั้น กลับพยายาม แสวงหาลาภ ยศถาบรรดาศักดิ์ แสวงหาเงินทอง เพื่อให้ได้มากเยอะๆคราวนี้เราลองมาพิจารณาดูว่า เราทุกคน ปรารถนา ที่จะเข้า ซึ่งถึงพระนิพพาน ขอให้เราพิจารณา ด้วยตัวเราเองว่าการกระทำของเรา กับความปรารถนาของเรานั้น มันตรงกันข้าม หรือมันเหมือนกัน ขอให้เราพิจารณา ถึงหนทาง เดินออกจากความทุกข์ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ก็ทรงเดินออกจากความทุกข์ ด้วยมัชฌิมาปฏิปทา คือ หนทาง สายกลาง พวกเราทุกคนก็เหมือนกัน ถ้าพวกเรานั้น ปรารถนาซึ่งพระนิพพาน ก็ใดขั้นแรก ที่เราจะต้องเดิน ก็คือมัชฌิมาปฏิปทา หรือที่เรียกว่า อริยมรรคแปด อริยะแปลว่าประเสริฐมรรคคือหนทาง ถ้าเราแปลแล้วก็แปลว่า หนทางอันประเสริฐ แม้แต่พระพุทธองค์ ก็ยังต้องทรงเดิน หนทางอันประเสริฐ พวกเราทุกคนก็เหมือนกัน ถ้าพวกเราปรารถนา ที่จะเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน พวกเราก็ต้องเดิน ในอริยมรรคแปด ถ้าเราจะพูดถึงอริยมรรคแปดแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวก็ขอสรุป สั้นๆว่า มรรคแปดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าว่า หนึ่งต้องมีศรัทธาปสาทะ มีปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องเป็นเบื้องต้น อันนี้ย่นย่อออกมาแล้ว ก็คือให้พวกเราทุกคนนั้น พยายามประพฤติปฏิบัติ อยู่ในกรอบแห่งศีล แห่งสมาธิ และปัญญา ถ้าสามอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ นั่นแหละ หนทางเข้าสู่ แห่งพระนิพพานนั้น คงไม่ไกลเกินเอื้อมเกินฝัน ขอให้เรา พยายาม ทำให้จริง รู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลา เรียกว่ามีสติและสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพวกเราปรารถนาเข้านิพพานก็ขอให้เราลองถอยออกมาสักก้าวหนึ่ง เพื่อลองเดินตามพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงเดินออกจากกิเลสทรงเดินออกจากตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาทั้งหลายทั้งปวงเราลองเดินตามพระพุทธเจ้าแล้วเราจะรู้ว่าธรรมะที่แท้จริงนั้นคืออะไร